สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐกมลยิ้มสว่างแก้ว มสามทับสามเลขที่ ยี่สิบสาม วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อาชีพที่เกี่ยวกับศิลปะกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อสุวนันท์เอื้ออรุณค่ะ
อายุค่ะ
อายุ ยี่สิบหก ปี
อาชีพอะไรคะ
อาชีพเป็นครูสอนภาษาจีนอยู่โรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาดค่ะ
ประสบการณ์ในอาชีพล่ะคะ
มีประสบการณ์ทางด้านการสอนภาษาจีนมาสามปีค่ะ
สถานที่ประกอบอาชีพค่ะ
โรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาดค่ะ
จบการศึกษาระดับชั้นไหนคะ
ชั้นปริญญาตรี สาขาวิชามนุษยศาสตร์ภาษาจีนค่ะ
นำความรู้ด้านศิลปะไปใช้ในอาชีพอย่างไรคะ
ก็ปกติสอนภาษาจีนเนาะสอน เด็กอนุบาลเป็นส่วนใหญ่ ก็จะต้อง มีการวาดภาพทำสื่อ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้ศิลปะทั้งสิ้นค่ะ
คุณคิดว่าศิลปะมีความจำเป็นต่ออาชีพมากน้อยแค่ไหนคะ
จำเป็นมากเพราะว่าศิลปะมันก็มีหลายแขนงทั้งศิลปะในการ วาดภาพการพูดศิลปะในการ ร้องเพลงท่าทางทุกอย่างคือศิลปะหมด เพราะฉะนั้น ในการทำอาชีพต่างๆเนี่ย ก็ต้องมีการใช้ ศิลปะอยู่ในตัวอยู่แล้ว เช่นอาชีพภาษาจีนก็เหมือนกัน
ขอบคุณนะคะ ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการสัมภาษณ์อาชีพที่เกี่ยวกับศิลปะของวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ